เกาะติดเส้นทางพายุยางิกันต่อนะครับที่ล่าสุดในวันนี้ 4 กันยายน 67 ได้ทวีกำลังความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นจากพายุโซนร้อนกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วครับโดยมีความเร็วลมณจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้อยู่ระหว่างประเทศฟิลิปปินส์กับเกาะไหหลำบริเวณทะเลจีนใต้นะครับอาจารย์ชวริตจันทรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำคาดการณ์ต่อไปครับพายุไต้ฝุ่นยางิซึ่งกำลังเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกช่วงที่ผ่านเกาะไหหลำน่าจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 4 ได้นะครับในช่วงวันที่ 5-6 กันยายนแล้วจากนั้นจะเคลื่อนตัวขึ้นไปต่อบนฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนแต่ตอนขึ้นฝั่งที่เวียดนามนั้นน่าจะอ่อนกำลังลงเหลือเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 1-2 ได้แล้วจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวไปต่อที่จีนแล้วก็พม่านะครับแต่ทีนี้เองครับในช่วงที่มีการเคลื่อนตัวผ่านไม่ว่าจะ